ไปดูความเดือดร้อนนะคะที่เกิดจากอุทกภัยนะคะน้ำท่วมขังเนี่ยค่ะพระในวัดตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนแล้วนะ
อ๋อ
โอ้เศร้าเลยเห็นไหม
ไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปเท่านั้นค่ะ
ใช่นะคะสวดมนต์ทุกวันน้ำก็ยังท่วมนะโอ้เนี่ยนะคะมีพระรูปหนึ่งค่ะท่านเจ้าอาวาสนะคะท่านก็มาร้องผ่านทางสื่อมวลชนว่าตอนนี้สำนักสงฆ์พรหมสุนทรที่อ่างศิลาถูกน้ำท่วมเนื่องจากว่ามันมีโครงการก่อสร้างของหมู่บ้านมาปิดทางน้ำค่ะทีนี้ท่านก็เลยอยากจะให้มีการวางท่อระบายน้ำนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนมากพระเนี่ยไม่แทบจะไม่มีกุฏิอยู่เลยนะคะต้องย้ายกุฏิเดือดร้อนกันไปหมดแล้วก็เป็นโรคน้ำกัดเท้ากันด้วยค่ะ
นะ
โดยที่สำนักสงฆ์พรหมสุนทรตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองชลบุรีนะคะพระโพวโรภิกษุเจ้าอาวาสท่านร้องเรียนกับทางสื่อมวลชนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยช่วงเข้าพรรษาเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรี แต่ว่าอดีตที่ผ่านมาเมื่อก่อนนี้นะไม่เคยเลยที่จะมีการน้ำท่วมขังแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีลำรางระบายน้ำลงสู่ทะเลแต่ว่าปีนี้ที่อย่างที่เห็นที่น้ำมันมาท่วมขังแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีการถมดินเพื่อสร้างโครงการหมู่บ้านส่งผลให้ปิดทางระบายน้ำค่ะน้ำก็เลยไหลเข้ามาในสำนักสงฆ์พรหมสุนทรแล้วก็ท่วมขังมานานนับเดือนแล้วนะคะเป็นแบบนี้เป็นเดือนแล้วค่ะจนน้ำเริ่มเน่าแล้วสร้างความเดือดร้อนให้กับพระที่จำพรรษาเพราะว่าเกิดน้ำท่วมในกุฏิพระจำวัดไม่ได้นะคะก็ต้องย้ายขึ้นไปจำวัดชั้นสองของกุฏินอกจากนี้ค่ะพระปรารถนาพระลูกวัดนะท่านหนึ่งรูปหนึ่งท่านก็ต้องเดินเท้าย่ำน้ำตลอดเวลาเป็นโรคน้ำกัดเท้ากันอีกด้วยนะคะก็เลยอยากจะให้เจ้าของหมู่บ้านที่กำลังดำเนินการก่อสร้างเร่งดำเนินการระบายน้ำด่วนเลยเพราะว่าน้ำท่วมแบบนี้มานานนับเดือนแล้วน้ำเริ่มเน่าแล้วด้วยปลาที่ญาติโยมเขาเอามาปล่อยเพื่อทำบุญตอนนี้ก็กำลังจะตายจากน้ำเน่าเสียเลยอยากจะให้เร่งดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพราะตอนนี้ เดือดร้อนกันจริงๆนะคะ
อ๋อมันเดือดร้อนตรงน้ำเนี่ยไม่ไหลลงไปเลยไม่ไหลลงทะเลนะครับ มันตั้งแต่เข้าพรรษาแล้วนี่จะออกพรรษาแล้วอีกกี่เดือนเนี่ยเนี่ย อีกแค่ไม่กี่วันเองออกพรรษาแล้วตั้งแต่เข้าพรรษาเลยแล้วน้ำก็กักดูเห็นไหมไอ้ก็เพราะว่า เดี๋ยวที่ถมถมที่ตรงนี้ถมไปทางน้ำไงถมถมตรงรางน้ำที่ว่าโครงการสร้างหมู่บ้านใหญ่โตเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
ก็คืออยากให้ทางโครงการหมู่บ้านก็ช่วย ช่วยดูที่ที่ถมที่นะครับ ที่ถมที่เนี่ยถมตรงรางน้ำมาให้ช่วยแบบ
ให้ช่วย
ให้เอาน้ำระบายลงหน่อยแค่นั้นเองนะครับ
อืม
ครับ
พระเดือดร้อนเนาะ
เพราะไม่งั้นก็พระเดือดร้อนญาติโยมที่มาปล่อยปลาอะไรต่ออะไรนี่ก็เดือดร้อนไปหมดเลยครับเนี่ยมันน้ำมันท่วมอ่ะนะ